รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปสู่เรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูพี่ก็ศรัทธา พวกเราก็กลับมาเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตา คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ว่าเรามาถึงตรงนี้พิพิธภัณฑ์พญานาคเขาจะเก็บความเชื่อทุกอย่างเกี่ยวกับพญานาค ตรงด้านหน้าอันนี้อาจารย์ที่เป็นกระดูกนี่อาจารย์เชื่อว่าเป็นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นหงอนพญานาคครับ
คุณคิดว่าพญานาคมี
มีครับ
เขาบอกว่าตรงนี้แหละจุดเริ่มต้นความศรัทธาพญานาค
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ตามคชาพาไปดูครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในกรุงเทพมหานคร
อืม ใกล้ๆนี่แหละแม่
และตรงเนี้ยถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกตัวเองเลยย้อนเวลากลับไปเมื่อ10
ค่ะ
กว่าปีที่แล้ว
ค่ะแม่
น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
เริ่มรู้จักพญานาค
ใช่สิแม่จ๋า
เราอยู่ที่ลาดพร้าวนะน้อง
ลาดพร้าว 31 ของเราใกล้ๆเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมนะคะ เรื่องราวความเชื่อและวัตถุมงคลนะเยอะมากนะคะ มีด้วยกันทั้ง 3 ชั้นด้วยกันนะแม่
3 ชั้น
ใช่ค่ะ
ที่เขาจะรวบรวมเกี่ยวกับพญานาคทั้งหมดเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะแม่
อีกหนึ่งคนครับที่เริ่มศึกษาเรื่องพญานาคเขาบอกเขาเริ่มรู้จักพญานาคปุ๊บจุดเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องพญานาคในการค้นคว้าพญานาค
ค่ะ
เขาเลือกที่นี่ฮะ
ใช่
ขอต้อนรับคุณเอพศินครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอสวัสดีค่ะ
คุณเอเคยมาที่นี่ป่ะ
เคยมาครับ ครั้งเดียวเองครับ
ทำไม จริงเหรอ
เมื่อ 5 ปีที่แล้วอะครับ
อืม
ทำไมคุณถึงเลือกมาที่นี่
ผมเลือกเพราะว่าที่นี่มีข้อมูลเกี่ยวกับพญานาคและเทววิทยาแน่นมากๆเลยครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับพญานาค
ใช่ครับ คือตำนานของพญานาคจะเกี่ยวข้องกับเทพปกรณัมทั้งหมดนะฮะ
ก็คือบริเวณที่สถานที่แห่งนี้เขารวบรวมทั้งหมดเอาไว้ที่นี่เลย
ใช่ครับ และอยู่ในกรุงเทพด้วย
ใกล้ๆเลยลาดพร้าว 31 นี่เอง
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ด้านนี้ก็แน่นอนเรามาถึงแล้วเราไหว้ปู่ย่า
ครับ อันนี้เป็นปู่องค์อนันตะครับ
อนันตนาคราช
ครับผม
ค่ะ
กับ
กับพระชายา
คุณเคยมีประวัติสององค์นี้ไหมฮะ
เพิ่งทราบไม่นานมานี้เองครับ
ทราบมาว่า
ท่านเป็นพญานาคองค์แรก
อืม
ของอนันตจักรวาลแล้วก็โอ้โหท่านเป็นพญานาคประจำองค์นารายณ์ครับ
ก็คือองค์ที่มีเจ็ดเศียร
ใช่ครับ
แสดงว่าเวลาที่บูชาองค์พญานาคเจ็ดเศียรนี่คือ
คือท่านสามารถแผลงเศียรได้ถึง1,000
พญานาคองค์แรก
เศียร
อันนี้ไม่ใช่พ่อปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าเจ็ดเศียรปุ๊บเป็นอนันตนาคราช
ครับ
ซึ่งเป็นพญานาคที่สูงกว่า
ไม่7ก็9
จุดเริ่มต้นของมาดามถ้าสมมติจะพูดจริงๆ ไปรู้จักพญานาค ชีวิตตัวเองเริ่มต้นที่จังหวัดหนองคาย
อ่า
เอาตรงๆฮะ
ครับ
ถ้าสมมติเราจะพูดถึงพญานาคเท่าที่คุณศึกษามาพญานาคกับแม่น้ำโขงมีความสัมพันธ์กันยังไงฮะ
ก็ตามตำนานก็คือองค์ปู่ศรีสุโธนะท่านแบบ สร้างแม่น้ำโขงตามตำนานครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือปู่ศรีสุโธเป็นคนสร้างแม่น้ำโขงตามตำนานเลยมีอยู่คนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
เราจำได้เลยฮะตอนนั้นคุณวันนี้เขาน่าจะเป็นร้านดังของประเทศ
ค่ะ
เขาน่าจะเป็นแบบว่าแลนด์มาร์คเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาค
ค่ะ
รู้จักพี่กฤษกวงทองไหม
อ๋อ
อ๋อผมรู้จัก
รู้จัก
ไม่เคยเรียนอาร์ตไม่เคยเรียนออกแบบแต่เป็นคนที่ทำพญานาคสูงที่สุดสวยที่สุด
ใช่ใช่
ค่ะ
และทุกปีเวลาที่คุณไปสั่งเขาทำพญานาค
ครับ
เขาก็จะต้อง ไปลอยในแม่น้ำโขง
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจุดเริ่มต้นของมาดามสำหรับพญานาคแล้วเนี่ยมาดามขอบอกว่าที่หนองคาย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปที่หนองคายกันฮะ
ค่ะ
หนองคายเป็นอีกหนึ่งจังหวัดริมแม่น้ำโขง ที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคถึงขั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคใต้บาดาล
เขาบอกว่าตรงนี้แหละจุดเริ่มต้นความศรัทธาพญานาค
เรามีความเชื่อว่ามีบารมีองค์พญานาคอยู่
แปลกอยู่อย่างนึงว่าน้ำจะหมุนอย่างนั้นตลอดทำไมจะต้องมีอยู่ที่เดียวอ่ะ
ทีมงานคชาภาพาไปดูได้มีโอกาสล่องเรือไปกลางแม่น้ำโขงเพื่อไหว้พระธาตุที่จมอยู่กลางน้ำที่มีความเชื่อว่าบริเวณนี้จะมีพญานาคคอยเฝ้าดูแลองค์พระธาตุอยู่จึงทำให้เกิดกระแสน้ำวนอยู่บริเวณพระธาตุตลอดเวลา
ตรงนี้แหละบางคนถ้าสมมติจะจุดเริ่มต้นความศรัทธาพญานาค
ครับผม
บางคนก็เชื่อว่าตรงนี้แหละเราควรจะไปขอพร
แน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาพวกเราไปได้หนึ่งก็คือได้ทำบุญ
ครับ
สองก็คือได้กราบไหว้บารมีองค์พญานาคในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
เห็นบอกวันนี้พี่กิจจัดชุดใหญ่เลยจริงๆ
ใช่ครับ
ชุดใหญ่ที่วันนี้จัดคือการบวงสรวงกลางแม่น้ำโขง
ครับผม
ถ้าผู้ชมสังเกตแปลกอยู่อย่างนึงว่าน้ำจะหมุนอย่างนั้นตลอดเวลาน้ำขึ้นเนี่ยน้ำจะเป็นอย่างนั้นตลอด
ทำไมคลื่นมีเฉพาะตรงนั้นน่ะ
เขาเชื่อกันว่านะเห็นน้ำไหม พญานาคจะว่ายอยู่ถึงทุกวันนี้น้ำตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเนาะก็ยังไม่มีคำตอบวันนี้ ตอนนี้เราจะต้องถือหยกหยกนี่เพื่ออะไรครับพี่กิตฮะ
ความหมายก็คือเป็นบารมีขององค์พญานาค
เป็นบารมี
ที่ เป็นบารมีที่เราจะถวายให้แก่องค์พญานาควางถวายท่านลงไปในกลางแม่น้ำโขงบุญบารมีเราแล้วแต่คนใดคนนั้นที่ลงไปดิ่งลงไปใต้พิภพไปถึงท่านหรือเปล่าแล้วแต่บุญบารมีคนนั้น
เพราะฉะนั้นเราจะอธิษฐานอะไรอธิษฐานจากตรงนี้
จากตรงนี้แล้วก็ปักธูปลงไปในกระทงเดี๋ยวเราถวายกระทง
สาธุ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 
อีกหนึ่งสถานที่ที่รวมความเชื่อเรื่องพญานาคในจังหวัดหนองคาย นั่นก็คือศาลาแก้วกูอุทยานเทวาลัยสถานที่ซึ่งรวบรวมรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่แปลกตาจำนวนรวมกว่า 200 องค์ ซึ่งหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนั่นก็คือองค์พญานาคราชขนาดใหญ่
ตรงเนี้ยใครเป็นคนสร้าง
ปู่บุญเหลือสุรีรัตน์
เขาเป็นใคร
ซึ่งเป็นคนหนองคาย
เป็นคนหนองคาย
ค่ะโดยกำเนิดเลยศรัทธาในพุทธศาสนาแต่บวชไม่ได้
คุณแจ็คเชื่อไหม
ครับ
ทุกชิ้นปู่บุญเหลือเจ้าของที่ตรงเนี้ยก็คือปู่ของคุณ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆจะปั้นขึ้นมาได้นะฮะอย่างพระแม่ธรณีจะปั้นขึ้นมาไม่ใช่ทุกอย่างการปั้นเกิดจากการนั่งสมาธิ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะมีใครเนี่ยแหละมาบอกว่าปั้นนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คนที่มาเข้าฝันปู่หรือคนที่มาบอกปู่ให้ปั้นคือใครฮะ
ปู่พูดให้ฟังว่าเบื้องบน
อุ้ยเจ๊เอ้ย
ใช่
คุณดูอันนี้แหละเป็นพระนาคปรกที่ปู่คุณสร้างเอาไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าพญานาคมาช่วยสร้าง
ค่ะ
อันนี้แหละคุณแจ็คฮะ
งดงามมากๆเจ๊
เขาเชื่อว่าพญานาคมาช่วยสร้างเลยแหละอันนี้
ครับ
โอ้โหใหญ่มากแจ็คตรงนี้หมายถึงอะไรฮะ
5 เดือน 17
ก็อันนี้ปู่เกิดวันเสาร์
ครับ
ก็ต้องสร้างเหมือนเป็นไฮไลท์ของปู่อะ
อืม
แล้วที่ตรงนี้นะคะไม่ได้ฝังตอหม้ออะไรนะคะ
ครับ
ในนิมิต ถ้าจะสร้างที่ใหญ่โตต้องไปหาตรงที่แข็งแรงที่สุด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบอกปู่เขาบอกว่าให้ไปหานะเ
ค่ะ
ครับ
ดี๋ยวจะมีที่ที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่แข็งแรงสุดให้สร้างองค์นี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเขาบอกตรงนี้แหละ
ค่ะ
ขุดไปปรากฏเจอเป็นลานหิน
ค่ะ
อ่า
ก็เลยสร้างได้เลยไม่ได้ใส่เสาเข็มไม่ได้ใส่อะไรเลย
ค่ะ
ครับผม
ไม่ได้มีวิศวกรไม่มีอะไรเลย
<laughs> ปู่เอง
ทั้งหมดไม่ได้มีเป็นคนสร้างเอง
เหรอ
ค่ะ
เวลาจะสร้างปู่ก็จะมานั่งสมาธิปู่กระต๊อบอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ส่องกล้อง
แล้วก็ส่องกล้องว่า
เออ
แล้วมั
จะสร้างยังไง
อ๋อไม่ได้มีแบบว่าพวกรับเหมา
ดลวดเท่าไหร่
ไม่
ไม่มีโอ้
ไม่มี
มีผู้รับเหมาเขาปั้นของเขาจนเสร็จหมดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โห
ใช่ค่ะทุกองค์เป็นอย่างนั้นหมด
ทุกองค์ ว่าเรามาถึงตรงนี้พิพิธภัณฑ์พญานาคเขาจะเก็บความเชื่อทุกอย่างเกี่ยวกับพญานาค ตรงด้านหน้าอันนี้อาจารย์ที่เป็นกระดูกนี่อาจารย์เชื่อว่าเป็นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นหงอนพญานาคครับ
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้